สวัสดีครับเบิ่งขอนแก่นสถานการณ์น้ำท่วมขอนแก่นวันนี้ ถนนเหล่านาดีหน้าโรงเรียนนานาชาติเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับชมกันนะครับ ความสูงของถนนหน้าศาลปกครองขอนแก่นมีความสูง 160 เมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นพื้นที่ลาดเอียงไปหาโรงเรียนนานาชาตินะครับ โดยถนนเส้นนี้นะครับเพิ่งได้รับงบประมาณการขยายถนนส่ง มอบเมื่อกลางปี 2564 นี้นะครับ จุดต่ำสุดอยู่ที่บริเวณโรงเรียนนานาชาติโดยความสูงอยู่ที่ 154 เมตรจากระดับน้ำทะเล สำหรับตัวโรงเรียนนิเทศศึกษานั้นอยู่ลึกลงไปจากถนนอีก 2 เมตรนะครับ จำเป็นต้องอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงโดยทันทีนะครับจากระดับน้ำที่ต่างกันกว่า 6 เมตร จากถนนหน้าศาลปกครองที่ปลอดภัยนะครับจากการประเมินที่ตั้งของราชการนะครับ เดี๋ยว ไปชมจุดที่น้องๆจะต้องลุยน้ำกันออกมาครับจากโรงเรียนกัน เราจะไปรับน้องๆกันครับ จุดทางเข้าโรงเรียนขอนแก่นนิเทศศึกษาครับความลึกของน้ำบนถนนตอนนี้ประมาณ 50 เซนติเมตรครับ จากแผนที่ความสูงระดับน้ำทะเลจะอยู่ที่ 154 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ และลาดเอียงลงไปตามถนนจุดต่ำสุดของโรงเรียนนะครับตามแผนที่ก็คือ 152 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับ สำหรับเพื่อนๆที่จำเป็นจะต้องผ่านทางน้ำท่วมนะครับ เช่นนี้วิธีขับง่ายๆ ก็คือนะครับ ปิดแอร์เปิดหน้าต่างรถนะครับ ขับให้รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 รอบ ขับไปเรื่อยๆและช้าๆนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ปล่อยคลัตช์ไปเลยนะครับ เลี้ยงรอบสำหรับเกียร์ออโต้ให้ใช้ S2 หรือ D1 ขับเหมือนเพื่อนๆขึ้นเขาเลยนะครับ เมื่อหลุดพ้นจากน้ำจุดหมาย อย่าเพิ่งดับเครื่องยนต์นะครับให้ความร้อนไล่น้ำจากไดสตาร์ท ไล่ความชื้นต่างๆออกจากคลัตช์สำหรับรถปีรุ่นเก่าๆนะครับ จะช่วยให้รถเราไม่พังจากการลุยน้ำได้นะครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมเช่นนี้นะครับ เราจะเห็นน้ำใจจากพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ ออกช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยน้ำท่วมไม่ว่าจะบริจาคของเครื่องดื่มน้ำใช้ ก็ต้องขอกราบขอบคุณจิตอาสาทุกส่วนทุกหน่วยไว้ณโอกาสนี้ครับ เราจะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปด้วยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมเป็นเอกเรื่องเที่ยวขอนแก่นครับ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time.
Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.